สุด อาร์ วัน ต้อง R1M นะนี่คันนี้บอกเลยว่าสุดประเทศคันหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ปั๊ม Brembo จี พี โฟร์ พี อาร์ สองแสน กว่าบาทนะครับ คู่นี้สุดจัดล้อนะครับ โอ แซด แปด ก้านนะฮะตัวนี้หายากเหมือนกันล้อ โอ แซด แปด ก้านเป็น สเปคสนามนะครับ โอ แซด แปด ก้านหายากมาก
Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te dame duro. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว สุด อาร์ วัน ต้อง R1M นะนี่คันนี้บอกเลยว่าสุดประเทศคันหนึ่งเหมือนกันนะฮะสุดประเทศอะไรเรามาดูนะฮะอะไหล่แต่งโคตรสุดบอกเลยคันนี้ ชิ้นแรกเลยนะฮะมาดู ปั๊ม Brembo จี พี โฟร์ พี อาร์ นี่ใครเห็นตอนแรกไม่ใช่ จี พี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ จี พี โฟร์ พี อาร์ นะครับ สองแสนกว่าบาทนะครับคู่นี้คันเดียวในประเทศไทยคู่เดียวในไทยนะฮะตอนนี้ที่เห็น อ่าที่เห็นบนท้องถนนที่ใส่นะครับตัวนี้สุดจัดล้อนะครับ โอ แซด แปด ก้านนะฮะตัวนี้หายากเหมือนกันล้อ โอ แซด แปด ก้านเป็น อ่าสเปคสนามนะครับ โอ แซด แปด ก้านหายากมากแล้วก็ ตัวนี้ทำสีโคมทองนะฮะเอาไว้ทำสีโคมทอง สุดจัดนะฮะ ปั๊มบน Galespeed โลโก้แดงนะครับแล้วก็ มาดู คลัตช์ Galespeed โลโก้ขาวโอ้โห โคตรสุดนะครับคันนี้คาร์บอนเต็มลำนะฮะ ท้ายคาร์บอนเพราะ R1M ท้ายคาร์บอนอยู่แล้วแล้วก็ ช่วงหน้ากากนะครับคาร์บอน แฟริ่งข้างนี่ R1M ตัวนี้อกคาร์บอนใส่นะฮะ สุดจัด คาร์บอนสีดำคุมสีทองนะครับ ก็ตัวปั๊มจะมีตัวดักลมคาร์บอนด้วยนะฮะ บางคนคาร์บอน โคตรสุดจาน จานเลยนี่ ไม่รู้จักนะครับโช้คหน้า Öhlins โช้ค อาร์ วัน โช้คหน้า Öhlins นี่นะครับกระเบนพันซิ่ง R1M โคตรสุดนะครับคันนี้ชอบจริง ก็คือ ทำสีเนี่ยแบบ สีดำคาร์บอนแล้วก็ตัดด้วยสติกเกอร์ลายสีทองนะฮะแล้วก็เป็นล้อ โอ แซด ทองด้วยนะฮะ ที่สำคัญแปดก้านนะครับ ปั๊มหลัง นะครับปั๊มด้วงนิกเกิลนะฮะ ด้วง เอช พี นะฮะ หางปลา Lightech สุดจานนะครับคันนี้ R1M สุดประเทศนี่ ด้านบน น็อตไทเทนะฮะ ของจริงนะครับโอเคครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ